ผู้หญิงคนนั้นเผลอยกกระเป๋าเอกสารขึ้นเหนือหัวโดยไม่ได้ตั้งใจ ข้างในนั้นเป็นเอกสารลับทั้งหมดของนาซาถึงแม้ว่าเธอจะอยากทำเป็นไม่เห็น แต่เพื่อที่จะแก้โจทย์ปัญหาบนกระดานดำที่ทุกคนกำลังติดพัน เธอก็จำเป็นต้องใช้ข้อมูลเหล่านั้น ดังนั้นเธอจึงปีนบันไดขึ้นไปแล้วใช้ข้อมูลเหล่านั้น และคำนวณวิถีโคจรของจรวดได้อย่างถูกต้อง อย่างไรก็ตามสิ่งที่รอเธออยู่กลับไม่ใช่เสียงปรบมือ แต่เป็นการสอบสวน พวกเขายังสงสัยว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นสายลับ เพราะข้อมูลสำคัญในเอกสารถูกปกปิดเอาไว้ แม้แต่เหล่าอัจฉริยะชั้นนำก็ไม่สามารถคำนวณข้อมูลเหล่านี้ได้เองโดยธรรมชาติ อย่างไรก็ตามตอนนี้แคทเธอรีนได้พูดความจริงออกมา เธอใช้แสงเพื่อดูข้อมูลลับในเอกสาร ทันทีที่ผู้อำนวยการได้ยินเขาก็ทำการทดลองทันที เห็นได้ชัดเลยว่า เมื่อเขาสังเกตเห็นความสามารถทางคณิตศาสตร์ที่หายากของแคทเธอรีน เขาจึงหยุดเขียนทุกอย่างลงบนเอกสาร และให้แคทเธอรีนเข้าถึงเอกสารลับทั้งหมด อย่างไรก็ตามทุกครั้งที่ผู้บัญชาการตามหาเธอเธอก็ไม่อยู่ที่โต๊ะทำงานของเธอ เมื่อแคทเธอรีนกลับมาหัวหน้าก็ถามเธอทันทีว่า เธอไปไหนมา ทุกครั้งที่ฉันต้องการเธอเธอก็ไม่อยู่ที่โต๊ะทำงานเลย แล้วนายหายไปไหนมาทั้งวัน ไปเข้าห้องน้ำครับ หัวหน้า หัวหน้าไม่รู้หรอกครับว่าที่นาซาไม่มีห้องน้ำสำหรับคนผิวสี และห้องน้ำที่ใกล้ที่สุดก็ต้องวิ่งไปตั้งสี่ กิโลเมตร ที่นี่ไม่มีห้องน้ำไหนที่ฉันใช้ได้เลย ไม่มีห้องน้ำในตึกไหนเลย นอกจากตึกฝั่งตะวันตก และตึกฝั่งตะวันตกอยู่ห่างจากที่นี่ตั้งครึ่งไมล์หัวหน้ารู้ใช่ไหมครับ แคทเธอรีนกำลังระบายความอัดอั้นตันใจของเธอให้ทุกคนฟัง ฉันนึกว่าหัวหน้าจะโมโหมาก ซึ่งจริงๆแล้วหัวหน้าก็โมโหจริงๆ แต่ไม่ใช่กับแคทเธอรีน แต่กับป้ายห้องน้ำสำหรับคนผิวดำ เพราะสำหรับเขา สีผิวไม่สำคัญความสามารถส่วนบุคคลต่างหากที่สำคัญ ไม่มีใครคาดคิดว่าการตัดสินใจของผู้อำนวยการครั้งนี้ จะเป็นการสร้างบุคคลสำคัญที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์การบินและอวกาศของสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่เด็กแคทเธอรีนก็แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ทางคณิตศาสตร์ที่ไม่ธรรมดา พ่อแม่ของเธอตระหนักถึงศักยภาพของลูกสาว จึงส่งเธอไปเรียนที่โรงเรียนสำหรับคนผิวดำชั้นนำในเขตฉวนโจว ตอนอายุเก้าขวบเธอสามารถเรียนร่วมชั้นกับนักเรียนมัธยมปลายได้ โจทย์คณิตศาสตร์ยากๆบนกระดานเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับเธอ แม้แต่ครูก็ยังต้องยอมรับในความสามารถของเธอ อย่างไรก็ตามชีวิตของแคทเธอรีนไม่ได้ราบรื่น การแต่งงานที่ล้มเหลวทำให้เธอต้องเลี้ยงลูกสามคนคนเดียว โชคดีที่เธอได้ใช้ความสามารถทางคณิตศาสตร์อันโดดเด่น จนในที่สุดก็ได้งานที่นาซา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่ห้องใต้ดินเล็กๆที่ชื้นๆ แต่เธอก็ไม่ได้โดดเดี่ยว เพราะที่นั่นมีผู้หญิงผิวสีหลายคนเหมือนกับเธอ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ความสำเร็จของจรวดโซเวียต ในการปล่อยจรวดทำให้อเมริการู้สึกกดดันอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นาซาจำเป็นต้องเร่งกระบวนการวิจัยและพัฒนาจรวด เพื่อรับมือกับความท้าทาย พวกเขาได้ซื้อคอมพิวเตอร์มาจำนวนหนึ่ง อย่างไรก็ตามก่อนที่อุปกรณ์จะมาถึง พวกเขาต้องการนักคณิตศาสตร์ เพื่อแก้ปัญหาการคำนวณที่ซับซ้อน สิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจคือ ในอาคารรัฐสภาทั้งหมด ไม่มีผู้เชี่ยวชาญคนใดที่สามารถแก้ปัญหาเรขาคณิตวิเคราะห์ได้ ดังนั้นพวกเขาจึงไปหาหัวหน้าทีมคำนวณลูซี เขาจึงเสนอชื่อแคทเธอรีน เธอสามารถจัดการกับการวิเคราะห์ข้อมูลที่ซับซ้อนได้ ดังนั้นแคทเธอรีนจึงถูกส่งตัวไปยังพื้นที่ฝั่งตะวันออกของนาซาอย่างเร่งด่วน ในฐานะผู้หญิงผิวสี กระโปรงของเธอต้องยาวคลุมเข่า และสวมสร้อยไข่มุกเส้นเดี่ยวแบบเรียบง่ายที่สุดเท่านั้น กฎเหล่านี้ทำให้แคทเธอรีนรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย แต่เธอไม่แสดงออก ที่นี่ไม่เคยมีคนผิวดำมาก่อน อย่าทำให้ฉันเสียหน้า หลังจากฟังที่หัวหน้าพูด แคทเธอรีนรู้สึกกดดัน แต่เธอก็ยังสูดหายใจเข้าลึกๆ รวบรวมความกล้าแล้วเดินเข้าไปในห้องทำงาน แต่สิ่งที่เธอไม่คาดคิดก็คือ ทันทีที่ฉันก้าวเข้าประตูฉัน ก็ถูกเพื่อนร่วมงานผิวขาวเข้าใจผิดคิดว่าเป็นพนักงานทำความสะอาด ฉันจึงจำใจต้องไปรายงานตัวที่ห้องเลขานุการ เลขานุการเห็นฉันเป็นคนผิวดำ ก็แสดงท่าทีเย่อหยิ่งออกมาทันที หล่อนพูดกับฉันด้วยน้ำเสียงที่ดูถูก หล่อนให้แคทเธอรีนตรวจสอบผลการคำนวณของเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ แต่หัวหน้าทีมผิวขาวฮิลตันดูเหมือนจะไม่พอใจอยู่บ้าง เขาจงใจละเว้นข้อมูลสำคัญบางอย่างอยู่เสมอ ถึงขั้นเอาปากกาไปขีดฆ่าส่วนสำคัญในเอกสาร ก่อนจะยื่นให้แคทเธอรีนตรวจสอบ แม้แต่ตอนที่เธออยากจะเข้าห้องน้ำ เธอก็ยังถูกบอกว่าทั้งตึกไม่มีห้องน้ำสำหรับคนผิวสี เธอจึงจำเป็นต้องวิ่งออกจากนาซาวิ่งตรงไปยังห้องน้ำในฝั่งตะวันตกที่อยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตร ถึงแม้ว่าเธอจะวิ่งตลอดทาง เธอก็ยังต้องใช้เวลาถึงครึ่งชั่วโมงกว่าจะถึง ในห้องน้ำฉันแทบไม่อยากอยู่แม้แต่วินาทีเดียว รีบจัดการธุระเสร็จฉันก็รีบออกไปทันที รอจนกระทั่งฉันกลับมาที่ออฟฟิศ ก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเต็ม เอกสารกองพะเนินเหมือนภูเขา จนกระทั่งเสียงกริ่งตอนกลางคืนดังขึ้น แคทเธอรีนก็ทำงานทั้งหมดเสร็จในที่สุด เธอเต็มไปด้วยความหวังนำเอกสารไปให้ผู้จัดการทั่วไป อย่างไรก็ตามผู้จัดการถึงกับไม่มอง แต่โยนมันลงถังขยะทันที นี่ไม่ใช่เพราะงานของแคทเธอรีนผิดพลาด แต่เป็นเพราะข้อมูลตอนกลางวันล้าสมัยไปแล้ว ความต้องการของผู้จัดการจริงๆแล้วเรียบง่ายมาก นั่นคือการใช้ข้อมูลเพื่อเข้าใจถึงแก่นแท้ คิดวิเคราะห์โดยใช้ข้อมูลเป็นศูนย์กลาง ก่อนที่ปัญหาจะเกิดขึ้น คำตอบควรจะเป็นสิ่งที่คาดการณ์ได้อยู่แล้ว ถ้าพวกเขาทำไม่ได้ พวกเขาก็จะไม่สามารถก้าวข้ามข้อจำกัดของโลกนี้ไปได้ ภายใต้แรงกดดันมหาศาล แคทเธอรีนอยู่ในภาวะตึงเครียดตลอดเวลา เพื่อลดความตึงเครียดนี้ กาแฟจึงกลายเป็นยาสำคัญของเธอ อย่างไรก็ตามขณะที่เธอกำลังหยิบกาแฟ เพื่อนร่วมงานในออฟฟิศต่างมองเธอด้วยสายตาแปลกๆ พวกเขาทนไม่ได้ที่จะต้องใช้ของร่วมกับคนผิวดำ แคทเธอรีนรู้ตัวว่าการกระทำของเธอเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ เธอได้แต่อับอายและกลับไปนั่งที่เดิม ถึงแม้ว่าทุกคนจะไม่ได้พูดอะไร แต่ความเย็นชาและการเมินเฉยในสายตาของพวกเขา ก็แสดงทุกอย่างออกมาหมดแล้ว วันรุ่งขึ้นแคทเธอรีนพบว่า ข้างๆกาแฟมีกระติกเล็กๆอีกใบ มีป้ายเขียนว่าสำหรับคนผิวดำ และในออฟฟิศมีแค่เธอที่เป็นคนผิวดำ แคทเธอรีนชินกับเรื่องแบบนี้มานานแล้ว เธอพยายามเก็บความไม่พอใจไว้แล้วหยิบกระติกกาแฟขึ้นมา แต่กลับพบว่าข้างในไม่มีกาแฟสำหรับคนผิวดำเลย เมื่อเผชิญกับการเลือกปฏิบัติที่ชัดเจนแบบนี้ เธอก็ยังเชื่อเสมอว่าไม่ควรโกรธกับอุปสรรคตรงหน้า มุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศต่อไป สักวันหนึ่งความสามารถจะได้รับการเคารพและยกย่องอย่างที่ควรจะเป็น ทุกวันแคทเธอรีนได้รับเอกสาร ซึ่งเป็นข้อมูลที่ถูกแก้ไขแล้วเสมอ สิ่งนี้ทำให้การทำงานของเธอยากลำบากขึ้นเรื่อยๆ ฉันตรวจสอบข้อมูลที่ฉันไม่เห็นไม่ได้หรอก มีวิศวกรสองคนในแผนกนี้ยืนยันตัวเลขกับฉันแล้ว นี่เป็นแค่การตรวจสอบตามแบบฟอร์มเฉยๆ แคทเธอรีนไม่ได้ติดอยู่ที่เดิม แต่เธอเลือกที่จะไปอีกเส้นทางหนึ่ง เธอถือเอกสารขึ้นส่องกับแสง และแสงที่ส่องผ่านเผยให้เห็นความลับที่ซ่อนอยู่ภายใน เมื่อได้เบาะแสสำคัญ เธอใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงในการแก้โจทย์ยากๆบนกระดานดำ เพื่อนร่วมงานผิวขาวของเธอต่างตกตะลึง ไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่พวกเขาเห็น อย่างไรก็ตามข่าวสำคัญเร่งด่วน ก็ได้ทำลายความสงบสุขของทุกคนลง รัสเซียได้ส่งมนุษย์ขึ้นสู่อวกาศสำเร็จ และบรรลุผลสำเร็จในการโคจรรอบโลก นี่นับเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ต่ออเมริกา ชัยชนะและความพ่ายแพ้ของการแข่งขันทางอวกาศได้พลิกผันในทันที อเมริกาพ่ายแพ้ในการแข่งขันครั้งนี้อย่างราบคาบ เมื่อเผชิญกับแรงกดดันเช่นนี้ ผู้อำนวยการได้เรียกประชุมด่วนตลอดทั้งคืน เขาคิดว่าสาเหตุของความล้มเหลวคืออีกฝ่ายพยายามมากกว่า เขาไม่เชื่อว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของรัสเซียจะสูงกว่าอเมริกา ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจ ว่าทุกคนต้องทำงานล่วงเวลาอย่างต่อเนื่อง จนกว่าอเมริกาจะสามารถตามทันอีกฝ่ายได้ อย่างไรก็ตามขณะที่ทุกคนกำลังยุ่งอยู่กับงาน ผู้อำนวยการก็พบว่าแคทเธอรีนมักจะหายไป หล่อนอยู่ไหน ตอนนี้แคทเธอรีนกำลังฝ่าฝนที่ตกหนักไปยังฝั่งตะวันตก เธอเข้าไปในห้องน้ำกะว่าจะใช้กระดาษทิชชู่ เช็ดผมและเสื้อผ้าที่เปียกโชกให้แห้ง แต่เธอพบว่าห้องน้ำสำหรับคนผิวดำกลับไม่มีกระดาษทิชชู่แม้แต่แผ่นเดียว แม้แต่ที่ใส่สบู่เหลวก็ว่างเปล่า แคทเธอรีนที่เปียกโชกรู้สึกเหนื่อยทั้งกายและใจเป็นครั้งแรก เธอเคยสงสัยว่าตัวเองกำลัง ทุ่มเทให้กับที่ที่ไม่คู่ควรหรือเปล่า เมื่อกลับมาที่ออฟฟิศ เธอเปียกเหมือนหนูตกน้ำ ผู้จัดการเห็นสภาพของเธอ ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ เธอหายไปไหนมาทั้งวัน เมื่อรู้ว่าแคทเธอรีนแค่ไปเข้าห้องน้ำ ความโกรธของผู้อำนวยการแทบจะเก็บไว้ไม่อยู่ เขาตำหนิแคทเธอรีนสำหรับเรื่องที่ใช้เวลาแก้ไขเพียงไม่กี่นาที แต่เธอกลับใช้เวลาเป็นชั่วโมง อย่างไรก็ตามคำตำหนิของผู้อำนวยการได้กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายสำหรับแคทเธอรีน ฉันแค่ไปเข้าห้องน้ำยังต้องวิ่งกลับบ้านที่แอฟริกา ลองเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้าง บังคับให้ฉันต้องใส่สูทกระโปรงยาวคลุมเข่ารองเท้าส้นสูง แล้วก็สร้อยไข่มุกอีกคุณรู้ไหมฉันไม่มีสร้อยไข่มุกสักเส้น พระเจ้าเป็นพยานเงินเดือนที่พวกคุณจ่ายให้คนผิวสีอย่างฉันมันไม่พอแม้แต่จะซื้อไข่มุก ทุกวันฉันต้องทำงานหนักเหมือนหมา พยายามให้ตัวเองตื่นด้วยกาแฟที่พวกคุณไม่แม้แต่จะแตะต้อง คำพูดของแคทเธอรีนทำให้ผู้จัดการพูดไม่ออก มองไปที่กาแฟข้างๆ เธอฉีกป้ายราคาออกอย่างไม่ลังเล แล้วเขาก็ไปที่ห้องน้ำและถอดป้ายที่ประตูออกด้วยตัวเอง การกระทำนี้ดูเหมือนเรียบง่าย แต่มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้ง ในวันที่ปล่อยจรวด ทุกคนต่างรวมตัวกันหน้าจอทีวี กลั้นหายใจเฝ้าดูช่วงเวลาประวัติศาสตร์นี้ พร้อมกับการสิ้นสุดการนับถอยหลัง จรวดก็พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ทั้งห้องก็ตึงเครียดขึ้นมาทันที จนกระทั่งจรวดเข้าสู่วงโคจรได้สำเร็จ ทุกคนก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ในขณะนั้นความพยายามอย่างไม่ลดละของพวกเขาก็ได้รับผลตอบแทน ถึงแม้ว่าการปล่อยจรวดจะสำเร็จแล้ว แต่พวกเขาก็รู้ว่าภารกิจต่อไปยังคงหนักหนาสาหัส เพราะยังมีนักบินอวกาศอีกสองคนที่กำลังจะขึ้นสู่อวกาศ พวกเขาต้องคำนวณข้อมูลทั้งหมดให้ถูกต้องแม่นยำ ให้แน่ใจว่าทุกขั้นตอนสมบูรณ์แบบ วันนั้นแคทเธอรีนได้ไปพบผู้อำนวยการ และเสนอว่าเธอต้องการคำนวณวิถีโคจร ของจรวดแอตลาสล่วงหน้า เธอบอกว่าจรวดนี้แตกต่างจากฟรีดอมเจ็ดอย่างสิ้นเชิง และต้องคำนวณใหม่ เพื่อให้แน่ใจว่าทุกรายละเอียดถูกต้อง เมื่อผู้อำนวยการเห็นรายงานข้อมูลที่ถูกต้องที่แคทเธอรีนยื่น และสัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่นของเธอ ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจให้โอกาสเธอ แต่เขาก็บอกชัดเจนว่า ข้อมูลทั้งหมดจะต้องได้รับการตรวจสอบโดยเขาเอง ฮิลตันไม่พอใจเรื่องนี้มาก เขาบอกกับแคทเธอรีนว่าชื่อของเจ้าหน้าที่คำนวณ จะไม่ปรากฏในรายงาน และขอให้เธอคำนวณใหม่ อย่างไรก็ตามโชคร้ายที่ เที่ยวบินที่สองของ Freedom เจ็ดได้เผชิญกับอุปสรรคที่ร้ายแรง จุดลงจอดได้เบี่ยงเบนไปจากการคำนวณที่คาดการไว้ แคปซูลยานอวกาศไม่สามารถลงจอดในตำแหน่งที่กำหนดไว้ตามที่คาดการ โชคดีที่ ทีมกู้ภัยมาถึงได้ทันเวลา และนักบินอวกาศได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัย อย่างไรก็ตามแคปซูลยานอวกาศได้จมลงสู่ก้นทะเลและสูญหายไป ผู้อำนวยการจึงโดนหัวหน้าตำหนิอย่างรุนแรง เรื่องนี้ยังทำให้เหล่านักบินอวกาศคนอื่นๆ รู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก เพื่อหลีกเลี่ยงการทำผิดพลาดซ้ำ ฮิลตันจึงได้อธิบายรายละเอียดขั้นตอนสำคัญของภารกิจ ถึงแม้ว่าแรงโน้มถ่วงของโลกจะดึงยานอวกาศอยู่ตลอดเวลา แต่ด้วยการทำให้ได้ความเร็วที่มากพอ พวกเขาก็สามารถหักล้างแรงโน้มถ่วง และรักษาการโคจรรอบโลกไว้ได้ รักษาความเร็วไว้ สิ่งสำคัญคือมนุษย์อวกาศต้องลดความเร็วลงในเวลาที่เหมาะสม เพื่อนำยานอวกาศจากวงโคจรรูปวงรีไปสู่วงโคจรพาราโบลา ขั้นตอนนี้เป็นตัวตัดสินความสำเร็จหรือล้มเหลวของภารกิจ ถ้าลดความเร็วเร็วเกินไป ยานอวกาศเมื่อกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศจะถูกเผาไหม้เนื่องจากแรงเสียดทานกับอากาศที่รุนแรง ถ้าลดความเร็วช้าเกินไป ยานอวกาศสามารถลอยตัวพ้นจากแรงโน้มถ่วงของโลกได้ ไม่ว่าจะเป็นมวลความเร็วเวลาหรือระยะทาง การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยก็สามารถส่งผลต่อจุดวิกฤตได้ ทำให้การคำนวณทั้งหมดไร้ค่า ภายใต้ความกดดันมหาศาลเช่นนี้ แคทเธอรีนต้องการเข้าร่วมการประชุมอย่างมาก เพราะเวลามีจำกัดมาก เธอไม่สามารถตามทันความคืบหน้าล่าสุดได้เลย ทุกครั้งที่มีการอัปเดตข้อมูล เธอต้องคำนวณใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ต้น แคทเธอรีนนี่คืองานของเรา เธอต้องทำงานกับข้อมูลที่มีอยู่ ถ้าเธอทำไม่ได้พวกเราจะหาคนที่ทำได้ เมื่อเผชิญกับคำพูดของอีกฝ่าย แคทเธอรีนไม่สามารถโต้แย้งได้เลย ทำได้เพียงใช้ข้อมูลที่มีอยู่ในมือเพื่อคำนวณต่อไป อย่างไรก็ตามทันทีที่เธอเพิ่งส่งผลการคำนวณให้หัวหน้า ก็ได้รับแจ้งว่าเวลาขึ้นบินได้เปลี่ยนอีกครั้งเมื่อ หก นาทีที่แล้ว นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่สี่ของวันนี้ การเปลี่ยนแปลงข้อมูลอย่างต่อเนื่องนี้หมายความว่า เธอต้องคำนวณใหม่ทั้งหมด แคทเธอรีนอดบ่นไม่ได้ และคิดว่าถ้าได้เข้าร่วมการประชุม เธอคงสามารถอัปเดตข้อมูลล่าสุดได้ทันเวลา อย่างไรก็ตามแฮร์ริสันปฏิเสธคำขอของเธออย่างหนักแน่น เมื่อข้อมูลเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง แคทเธอรีนและแฮร์ริสันก็มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง ผู้กำกับบังเอิญเห็นเหตุการณ์นี้ แคทเธอรีนฉวยโอกาสทันที และไม่ลังเลที่จะแสดงความกังวลของเธอ การปล่อยจรวดเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่เดือน แต่ข้อมูลกลับเปลี่ยนแปลงบ่อยครั้งเกินไป การคำนวณทางคณิตศาสตร์ของพวกเขาไม่สามารถทำให้เสร็จทันเวลาได้เลย สิ่งนี้จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อความคืบหน้าของภารกิจ การประชุมสรุปรายงานของกระทรวงกลาโหมไม่เปิดให้พลเรือนเข้าร่วม ต้องมีใบอนุญาตระดับสูงสุดถึงจะเข้าได้ ฉันคิดว่าฉันเป็นคนที่นำเสนอข้อมูลของตัวเองได้ดีที่สุด เธอเข้าไม่ได้ก็คงไม่ยอมแพ้ใช่ไหม ใช่ไม่ยอมแพ้ หล่อนเป็นผู้หญิงไม่มีผู้หญิงคนไหนเข้าร่วมการประชุมสรุปรายงานแบบนี้หรอก มีกำหนดการอยู่แล้วเข้าใจไหม แต่ในกรณีนี้ใครเป็นคนตัดสินใจ ท่านตัดสินใจเถอะครับหัวหน้าท่านคือที่สุดทันทีที่ก้าวเข้าไปในห้องประชุมแคทเธอรีนก็รู้สึกถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็นสายตาที่แปลกไปของทุกคนทำให้เธอรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเผชิญหน้ากับห้องที่เต็มไปด้วยผู้บริหารระดับสูงเธออดรู้สึกตึงเครียดเล็กน้อยไม่ได้แต่เธอก็ยังสูดหายใจเข้าลึกๆเพื่อสงบสติอารมณ์หัวข้อหลักของการประชุมครั้งนี้คือการหารือเกี่ยวกับพื้นที่ลงจอดของยานอวกาศกองทัพเสนอความต้องการให้ลดพื้นที่ลงเหลือไม่เกินห้าสิบตารางกิโลเมตรเพื่อให้มั่นใจว่าการกู้คืนจะดำเนินไปอย่างปลอดภัยอย่างสมบูรณ์ทันใดนั้นผู้อำนวยการก็ถามขึ้นมาว่าความเร็ววงโคจรของจรวดคือเท่าไหร่คำถามนี้ทำให้ฮิลตันถึงกับอึ้งไปเขารีบร้อนค้นหาเอกสารแต่ในตอนนั้นหาคำตอบไม่พบในขณะนั้นแคทเธอรีนไม่ลังเล ตอบว่า ยี่สิบแปดจุดสองสามสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคำตอบที่มั่นใจของเธอทำให้ห้องประชุมเงียบไปชั่วขณะฝ่ายทหารถามต่อว่าแล้วสามารถคำนวณจุดวิกฤตได้ไหมฮิลตันลังเลเล็กน้อยก่อนจะพูดว่าในทางทฤษฎีก็ทำได้อย่างไรก็ตามฝ่ายตรงข้ามดูเหมือนจะไม่พอใจกับคำตอบทางทฤษฎีที่คลุมเครือนี้เมื่อเผชิญกับแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นจากทุกทิศทุกทางในที่สุดผู้กำกับก็เลือกที่จะเชื่อใจแคทเธอรีนเขาไม่ลังเลที่จะยื่นชอล์กให้เธอพร้อมกับส่งสัญญาณให้เธอลงมือทำด้วยตัวเองแคทเธอรีนรับชอล์กแล้วเดินไปที่กระดานดำด้วยความมั่นใจเธอไม่เคยสงสัยในความสามารถในการคำนวณของตัวเองเลยเธอเริ่มคำนวณบนกระดานอย่างคล่องแคล่ว เพียงครู่เดียวแคทเธอรีนก็เขียนคำตอบออกมาได้เธอประสบความสำเร็จด้วยพรสวรรค์อันโดดเด่นในการสร้างความประทับใจให้กับทุกคนที่อยู่ที่นั่นแน่นอนทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับสมมติฐานที่ว่าแคปซูลของยานอวกาศสามารถเข้าสู่จุดกลับได้อย่างแม่นยำเกี่ยวกับวิธีการรับประกันในเรื่องนี้พวกเขายังคงสำรวจและพยายามอย่างต่อเนื่องเนื่องจากความสามารถในการคำนวณอันทรงพลังของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ตำแหน่งพนักงานคำนวณจึงไม่จำเป็นอีกต่อไปความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีก็เหมือนดาบสองคมนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ก้าวกระโดดแต่ก็ทำให้หลายคนต้องตกงานแคทเธอรีนรู้ดีทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วเกินไปเธอถูกบังคับให้ต้องออกไปชั่วคราวหลังจากเตรียมตัวอย่างหนักมาตลอดสามปีสองเดือนในที่สุดวันปล่อยจรวดก็มาถึงอย่างไรก็ตามเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนการปล่อยตัวผู้อำนวยการกลับพบปัญหาพิกัดลงจอดวันนี้ไม่ตรงกับเมื่อวานสิ่งที่ยากที่สุดคือพวกเขาไม่สามารถยืนยันได้ว่าข้อมูลเมื่อวานผิดพลาดหรือไม่ เขาจำเป็นต้องรายงานสถานการณ์ฉุกเฉินนี้ให้กับนักบินอวกาศทันทีเหล่านักบินอวกาศก็แสดงความกังวลออกมาเช่นกันไปตามหาผู้หญิงคนนั้นเพื่อตรวจสอบอีกครั้ง คุณหมายถึงแคทเธอรีนเหรอใช่คนที่ฉลาดที่สุด ถ้าเธอบอกว่าตัวเลขไม่มีปัญหาฉันจะออกเดินทางคำพูดของนักบินอวกาศทำให้ผู้อำนวยการตระหนักถึงความร้ายแรงของปัญหานั้นทันทีเขาจึงรีบส่งผู้ช่วยไปตามหาแคทเธอรีน หลังจากได้รับเอกสารแล้วแคทเธอรีนก็เริ่มคำนวณโดยไม่ลังเลเธอเข้าใจดีว่าสิ่งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับแค่ความสำเร็จหรือล้มเหลวของการปล่อยจรวดแต่มันยังเป็นตัวตัดสินความสำเร็จหรือล้มเหลวของภารกิจกู้คืนทั้งหมดด้วยนักบินอวกาศอยู่ในตำแหน่งแล้วทุกคนกำลังรอคอยผลลัพธ์จากแคทเธอรีนอย่างกระวนกระวายในขณะที่ทุกคนกำลังกลั้นหายใจรอในที่สุดแคทเธอรีนก็คำนวณเสร็จและรีบวิ่งไปที่ศูนย์ควบคุมอย่างไรก็ตามสิ่งที่เธอต้องเผชิญก็ยังคงเป็น สายตาเย็นชาและการเหยียดหยามอย่างแอบแฝงในวินาทีนั้นแคทเธอรีนก็เข้าใจในที่สุดไม่ว่าเธอจะเก่งกาจแค่ไหนก็ยังมีคนที่ไม่สามารถละทิ้งอคติในใจได้ในขณะที่แคทเธอรีนกำลังผิดหวังและเตรียมจะจากไปผู้อำนวยการก็เปิดประตูออกมาโชว์บัตรประจำตัวให้เธอเข้าไป จากนั้นผู้อำนวยการที่อยู่ตรงหน้าเธอโดยไม่ลังเล ประกาศพิกัดที่แน่นอนให้กับนักบินอวกาศ พวกเราแน่ใจได้เลย ตำแหน่งสำคัญในการกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ คือละติจูด สิบหกจุดหนึ่งหนึ่งเก้าแปดสี่ ลองจิจูดลบหนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดสองสามห้าหก พิกัดลงจอดที่แน่นอน นี่เป็นข่าวดีนะ อัน การเชื่อในสิ่งที่ฉันมองไม่เห็นมันค่อนข้างยาก ฉันจะตรวจสอบตัวเลขของคุณทุกตัวขอบคุณนะ พร้อมกับวินาทีสุดท้ายของนาฬิกานับถอยหลัง จรวดก็คำรามทะยานขึ้นไปทะลุเมฆหนาทึบ เมื่อมันไปถึงวงโคจรที่กำหนดไว้ ทุกคนก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก อย่างไรก็ตามแคทเธอรีนยังคงตึงเครียดไม่คลายลงเลยแม้แต่น้อย เธอยังคงจ้องมองที่หน้าจอ หลังจากผ่านไปสิบชั่วโมงอันยาวนาน ในที่สุดจรวดก็ลงจอดอย่างปลอดภัยณพิกัดที่เธอคำนวณไว้ ในที่สุดเธอก็รู้สึกโล่งใจ ในขณะที่ทุกคนกำลังเฉลิมฉลองกันอย่างสนุกสนาน แคทเธอรีนกลับหันหลังเงียบๆเตรียมที่จะจากไป ทันใดนั้นผู้กำกับก็เรียกเธอไว้ ทำได้ดีมาก ด้วยความสามารถที่โดดเด่น แคทเธอรีนได้รับการอนุญาตให้เป็นกรณีพิเศษ ให้อยู่ในทีมนักข่าวต่อไป ความสามารถของเธอได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงาน ฮิลตันซึ่งเคยเย็นชาใส่คุณยาย ก็รินกาแฟให้คุณยายด้วยตัวเอง ทั้งหมดนี้พิสูจน์ว่าความเคารพทั้งหมด ล้วนมาจากความสามารถของตัวเองทั้งนั้น ในช่วงหลายปีต่อมา แคทเธอรีนยังคงอุทิศตนให้กับงานคำนวณ รับผิดชอบการคำนวณที่เกี่ยวข้องกับการลงจอดบนดวงจันทร์ของอพอลโล สิบเอ็ด และภารกิจอวกาศอื่นๆ เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติคุณความสำเร็จอันโดดเด่นของเธอในด้านการบิน ในปีคศ สองพันสิบหก นาซาได้ตั้งชื่อ อาคารคอมพิวเตอร์ว่าอาคารแคทเธอรีน และเมื่อแคทเธอรีนอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี เธอได้รับเหรียญอิสรภาพประธานาธิบดี แม้ว่าในตอนแรกจะไม่ได้รับการยอมรับ แต่ด้วยความสามารถที่โดดเด่นของเธอ ในที่สุดเธอก็ได้รับความเคารพจากทุกคน ในชีวิตมักจะมีกำแพงสูงที่ดูเหมือนจะผ่านไปไม่ได้ มันอาจเป็นอคติเกี่ยวกับสีผิว หรือการเลือกปฏิบัติทางเพศ แต่โปรดจำไว้ว่า แสงสว่างที่แท้จริงจะไม่ถูกบดบังด้วยความมืดใดๆ เมื่อคุณไล่ตามความฝันด้วยความรักที่บริสุทธิ์ ก้าวข้ามอุปสรรคด้วยความมุ่งมั่นที่แน่วแน่ พิสูจน์ตัวเองด้วยความสามารถที่โดดเด่น อคติที่มีมาก่อนจะละลายหายไปเหมือนน้ำแข็งและหิมะ โลกนี้อาจจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่สุดท้ายมันก็ต้องยอมศิโรราบให้กับความสามารถ และคารวะต่อความฝัน เช่นเดียวกับที่แคทเธอรีนใช้ทั้งชีวิตของเธอเพื่อพิสูจน์ บนเส้นทางแห่งการไล่ตามความเป็นเลิศ ไม่มีกำแพงใดที่จะหยุดยั้งผู้ที่มีแสงสว่างในตัวเองได้ เพราะความจริงไม่ได้แบ่งแยกสีผิว ความสามารถไม่มีการแบ่งแยกเพศ ความฝันจะกลายเป็นความจริง ฉันคือวาจิ๋ว แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า